ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องออกดอกแบบนี้มิสเตอร์ชลแกล้งเขานะแล้วก็ใช้เวลาในการทำเนี่ยไม่นาน เขาก็รีบออกดอกสวยงามแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้ผมมีเทคนิค ดีๆนะครับแล้วก็เทคนิค เรียกว่าจัดได้ว่าแปลกเลยทีเดียวนะครับว่าการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้บางครั้งมันไม่ค่อยจะออกดอกนะเทคนิคนี้เรียกว่า เทคนิคการทรมานกล้วยไม้นะ ฟังไม่ผิดครับนะ มันคือเทคนิคที่หลายๆคน มองข้ามนะฮะ คือการทรมานกล้วยไม้นี่แหละนะ บางครั้งกล้วยไม้ที่เราปลูกฮะ ปลูกไว้นานๆจนกอใหญ่แบบนี้แล้วนะก็ไม่ออกดอกสักที เรียกว่าเรา อาจจะใช้วิธีการทรมานกล้วยไม้เนี่ยเพื่อให้เขารู้สึกว่า เขา มีความจำเป็นนะจะต้องออกดอก เพราะไม่งั้นแล้วเขาตาย แน่ๆอะไรประมาณนี้ลักษณะเช่นเดียวกับ ถ้าเรา สังเกตดีๆนะการปลูกไม้ ผลหลายๆอย่างเช่นมะนาวเขาก็จะใช้วิธีการอดน้ำทรมานให้เขาออกดอกแล้วมีลูกเพื่อการสืบพันธุ์กล้วยไม้ก็เช่นเดียวกันครับเราปลูกเราเลี้ยงเนี่ยบางทีเราให้อาหารปุ๋ยที่ สมบูรณ์นะบางทีเขาเพลินนะ เติบโตไปเรื่อยๆจนกอใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ยังไม่มีดอกให้เห็น นะ มิตรชลลองทำสาธิตให้ดูนะครับแล้วก็เรียกว่าไม้หลายๆชนิดหลายๆอย่างได้ผล รวมกับการ พูดคุยกับ คนที่ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แล้วก็ รู้เทคนิคนี้ดีนะหลายๆคนเช่นสวนใหญ่ๆหลายๆสวนนะก็ใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกันอันนี้เป็นที่มิตรชลนะ นำมาให้ชมนะฮะหลังจากที่มิตรชล ใช้เทคนิคนี้ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครับนี่ฮะ เห็นอะไรไหมครับนี่ ออกดอกกันสะพรั่งเลยนะยกตัวอย่างง่ายๆครับในที่ทำงานหากเจ้านายหรือผู้บัญชากดดันเรานะ บางครั้งเนี่ย มันอาจจะเกิดแรงต่อต้านแรงกดดันทำไปแบบเครียดๆนะรู้สึกเหมือนกับแย่นิดหน่อยแต่พอถึงเวลาเส้นตายเนี่ยงานก็เสร็จนะครับ ต้นไม้ก็เช่นเดียวกัน หากเรา ทำกับเขาด้วยวิธีการกดดันเขาเนี่ยด้วยการผ่า แล้วก็บอกว่าถ้าแกไม่ออกดอกนะ แกอาจจะตาย ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องออกดอกแบบนี้มิตรชลแกล้งเขานะแล้วก็ใช้เวลาในการทำเนี่ยไม่นาน เขาก็รีบออกดอกสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็มาดูเทคนิควิธีการทำกันดีกว่านะฮะอันนี้เป็นกล้วยไม้ เป็นเข็มญี่ปุ่นนะปลูกไว้นานแล้วนะครับแล้วก็ไม่ยอมออกดอกสักทีงานเนี้ยแหละเจอของจริงนะอ้าวรื้อออกมาเลยครับไม่ต้องไปกลัวตายเนี่ยกระชากออกมาแบบนี้เลยนะ อึ๊บบางคนแบบทำกล้วยไม้เนี่ยกลัวมันตายแล้วก็นี่ลากออกมา รื้อมาเลยครับรากที่เสียๆนี่ เอาทิ้งไป เราไม่ได้ใช้ ก็ นี่ฮะ ก็เอามาปลูกขึ้นตอแบบนี้หลังจากตกแต่งดีแล้วนี่ใช้ประมาณ 2-3 ต้นใช้ไม่ต้องเยอะ นี่เราแปะอย่างนี้ นี่นะ แล้วก็อาจจะใช้ กาบมะพร้าวนะลองเขาสักนิดนึง อันนี้เป็นกาบมะพร้าวแช่น้ำที่แช่เอาไว้ไม่ต้องเยอะหน่อยเดียว กล้วยไม้ประเภทอื่นก็สามารถทำได้นะถ้าแคทเรียเราจะปลูกลงกระถางก็สามารถจะปลูกได้ ลองเขาสักนิดนึงปั๊บเข้าไปนะแล้วก็ จัดตำแหน่งต้นเขาให้ดีๆประมาณนี้นะ ก็กำลังสวย สูงต่ำก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน นะ นี่ ก็มิตรชลถนัด cable tie ฮะ รัดไปเลย นะ ตอนนี้แหละครับนะ ก็เป็นอันเสร็จตอนนี้ฮะ แล้วก็ตัด cable tie ส่วนเกิน ตอนนี้ฮะ ก็ ง่ายๆนะ เดี๋ยวเราทำกันให้เสร็จๆไปเพราะไหนๆรื้อออกมาแล้ว อันนี้ก็ ตัดเอาไอ้ก้านเสียๆ ก้านใบที่มัน ชำรุด เรียกว่าเป็นเน่ามั่งอะไรมั่ง ก็เอาตอมาปลูกเลี้ยง นี่ฮะ เราใส่ไม่ต้องเยอะหน่อยเดียวพอ นี่ กบเข้าไป แล้วก็ cable tie รัด ทำกันเนียนๆจริงๆแล้ว ไม่ใช่เฉพาะไม้ประเภทนี้ ชนิดเดียวนะฮะ ไม้อื่นๆก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ แล้วก็ได้ผลด้วย นี่ ได้แล้ว นี่ครับ สวยๆไม้เดี๋ยวพอเวลามันออกดอกมันสวยเอง นี่ก็สองต้นก็อ่ะตอหนึ่ง อีกสองต้นนะกับอีกตอหนึ่ง แยกทีก็ให้ได้หลายๆตอหน่อย เวลามันออกดอกสวยหมดนะครับกล้วยไม้ นี่ น่ารักน่ารัก ก็ถือว่าเป็นการทำสาวว่างั้นเถอะนะ เป็นการทรมานเขาแต่ว่า การทำสาว 3แล้วนะครับ3ต่อ มา นี่ กาบมะพร้าวนี่ก็แช่น้ำเอาไว้ คนที่ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ด้วยใจรักเนี่ย ก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้เป็นถือว่าเป็นอุปกรณ์พื้นฐานกาบมะพร้าวพวกอะไรพวกนี้ ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่า บางที เรา อยากจะปลูกขึ้นมาเมื่อไรเราก็ได้ปลูก ก็ใช้เวลาไม่นานนะเพราะว่ามิตรชนทำสาธิตเอาไว้เนี่ย ปรากฏว่า ชุดที่ทำสาธิตเอาไว้ออกดอกแล้วเดี๋ยวไปดูกัน รากก็ตัดทิ้งไป เหมือนเป็นการทรมานเขานะ อันนี้ ถือว่าได้หลายตอแล้วอันนี้ จากตอเดียวแล้วก็ เวลาปลูกเลี้ยงได้หลายตอน ก็รัดครับ บางทีบางคนทำแล้วกลัวมันตายฮะ มันไม่ออกดอกนะตัดรากทิ้ง ตัดทิ้งได้จนเกินรากทิ้ง นี่สวยๆ อ่ะเลยตอนออกสุดท้ายครับนี่ ก็ นี่ครับ วันนี้มาปลูก ไม้แบบทรมานต้นไม้กัน มิสเตอร์ชอบใช้ cable tie พอรากเขาเกาะต่อเสร็จร้อย cable tie ก็จะเปื่อยพอดี ถ้าไม่เปื่อยก็มาตัดออกเท่านั้นเองไม้ก็จะสวยตัดรากครับ เรียบร้อยครับ เราได้ทั้งหมด1 2นะ 3 4 5 6กับ6ต่อเราได้ ทรมานให้เข็ดนะให้เขาออกดอก แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยาตามปกติ นี่ อันนี้เป็นชุดที่ทำไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะบางส่วนเริ่มออกดอกแล้ว ก็ห้อยไว้อย่างเงี้ย ดูแลกันแบบนี้ง่ายๆ นี่ ก็ ทำแบบนี้ง่ายๆครับแล้วเดี๋ยวเขาจะออกดอกเอง ก็ไปดูรูปที่เขาเริ่มออกดอกแล้วนี่ ดูฮะนี่ตอนนี้ ที่ทำไว้รุ่นพี่ฮะเริ่มทยอยออกดอกแล้วนี่ นะ นี่รากเพิ่งจะเริ่มฟื้น ก็ถือว่าเป็นการทำที่ได้ผลครับลองทำดูครับ สรุปก็คือนะครับการทรมานกล้วยไม้เนี่ยไม่ใช่ การที่เราจะไปฆ่าไปแกล้งเขานะแต่เป็นการ แจ้งเตือนให้เขารู้ว่า เขา ควรจะต้องออกดอกโดยใช้วิธีการทางธรรมชาตินะให้เขารู้สึกว่าเขา กำลังจะแย่แล้วแล้วเขาก็จะออกดอกให้เราเชยชม เรียกว่าได้ประโยชน์วินวินด้วยกันทั้งเราทั้งเขาแหละทั้งเรากับกล้วยไม้เนี่ย ได้ประโยชน์ร่วมกันนะวินวิน สรุปเทคนิควิธีการนี้ครับก็คือการทรมานแต่พอดีครับ ให้เขาได้แค่กลัวนะ แต่อย่าให้เขาได้ตายจริงๆหากว่าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะ อย่าลืมครับไปลองทำกันดูนะได้ผลอย่างไรนะ นำมาเล่าสู่กันฟังบ้างก่อนจากกันครับก็อย่าลืมฮะหากชอบช่อง ที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ มิสเตอร์ชล Channel นะ ก็ อย่าลืม แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะที่ช่องของมิสเตอร์ชลได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ สำหรับ ใครๆหลายคนนะครับที่มองหากล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายๆนะแล้วก็ปรับตัวเก่งนะ เวลาที่ออกช่อออกดอกเนี่ย เป็นพุ่มเป็นกอสวยงามมากๆก็ ต้องเป็นพวกเอื้องสายนี่แหละครับนะเลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างบางครั้งเนี่ยไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะ เวลาที่เขาทิ้งใบนะก็ไม่ต้องไปตกอกตกใจนะคือเขาจะออกดอกนะพุ่มนี้ก็เป็น ไม้ที่เขานำมาปลูกไว้กับต้นมะพร้าวนะก็อาศัยร่มเงาของต้นมะพร้าวสวยงามมากๆแหมถ้าเป็นไปได้นี่ถ้ามีการประกวดช่วงนี้นี่อยากจะขุดล้อมต้นมะพร้าวนี่ไปเข้าประกวดกับเขาซะเลย <laughs> หมดเรื่องหมดราวไปแม่ต้องได้รางวัลอะไรติดมาสักรางวัลหนึ่งแน่แน่ๆเลยนะก็ สวยงามมากๆครับเดนโดเบียมโอนอสมัมแล้วก็สายเลือดลูกผสม เดนโดเบียมโอนอสมัมนะคำว่าเดนโดเบียมโอนอสมัมนี่ก็หมายถึงเอื้องสายหลวงนะครับ อันนี้ก็เป็น พวก สายหลวงพันธุ์แท้นะครับสายหลวงลูกผสมนะ ก็อันนี้เป็นพวก ผสมผ่านจนพัฒนาจนดอก สวยงามนะ บางทีเห็น การปลูกการเลี้ยงสไตล์แบบนี้ใครจะ นำไป ลอกเลียนแบบนะมิตรชนก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามนะสวยงามจริงๆครับเอื้องสายหลวงและลูกผสมเอื้องสายหลวงครับ